ตั้งแต่วันที่ 19 กรกฎาคม 2021 รัฐบาลอังกฤษผ่อนคลายล็อกดาวน์ระยะที่ 4 ปลดล็อกมาตรการเข้มงวดทั้งหมด รวมทั้งยกเลิกการบังคับใส่หน้ากากอนามัย ยกเว้นกรณีที่ใช้รถขนส่งสาธารณะ และบางสถานที่
จากตะกร้า grocery store สู่การเข็น trolley ต้นไม้นะคะ ไปค่ะ bye Hello good morning ค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กับทุกคนที่กำลังขับรถอยู่ทางนี้นะคะพี่มุกไม่ต้องหันมานะคะ
ใช่ โอเคค่ะ
ใดๆก็ตามทุกคนวันนี้เรากำลังจะไปตลาดดอกไม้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 ไม่ต้องใส่เอฟเฟกต์เองขนาดนี้ด้วยกำลังจะไปตลาดดอกไม้กันทุกคนตลาดชื่อว่า New Covent Market ก็เป็นครั้งแรกของพีทที่ลอนดอนมีตลาดดอกไม้ที่อื่นด้วยแต่ว่าอันเนี้ยแบบไม่เคยมามาก่อนแล้วก็ใดๆคือทุกคนขายดิฉันเก่งมาก I'm so basically คือพี่มุกขายมาโดยตลอดว่าแบบต้องมาที่นี่ที่นี่มันดีไปดู
ไม่อารมณ์มันคือเหมือนปากคลองตลาด
น้องไม่เคยไปปากคลองตลาดคุณพี่
บ้านเรา เพียงแค่ว่าปากคลองตลาดเนี่ยเขาจะต้องไปตอนดึกแต่ที่นี่คือ
ต้องมาตอนเช้า
เขาเปิดมาตอนเช้า
แต่ว่าหลังจากเรามีประสบการณ์กับตลาดปลาแล้วตอนตี 4วันนี้เราเลยมาตอน8 โมงค่ะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง เฮ้ยมันปังมาก
รถที่มาจอดอะคือเป็นพวกรถแวน
คือดูทรงเรารู้สึกว่า Countryman เราจะเอาอยู่หรือไม่นะคะ
ขึ้นอยู่ว่าคุณพีชี่อะค่ะจะมาซื้ออะไรคะ
เอาจริงพีทยังไม่รู้เลยคือพีทตั้งใจจะมาซื้อหาแบบต้นไม้ไปตกแต่งโปรเจกต์ระเบียงพีทก่อนที่ summer จะหมด แล้ววันนี้หนาวมากแต่งตัว summer มากปรากฏหนาวไม่หยุด
แล้วข้างในจะหนาวกว่า ตลาดดอกไม้ถ้ามันไม่หนาวดอกไม้มันก็จะเหี่ยว
ดอกไม้เหี่ยว อ๋อ หนาวจริงแม่ คือเขาเปิดตั้งแต่แบบตี 4วะสั้นเฮ้ยไฮเดรนเชียเยอะมาก so cute
ไม่แนะนำให้ซื้อเพราะว่าเวลาถ้าซื้อไฮเรเนียเนี่ยจะต้องไปจับว่ามันแน่นหรือเปล่าอันนี้มันหลวมแล้วดังนั้นก็คือซื้อไปก็จะอยู่ได้ไม่นานคือมันเรียกว่ามันบานแล้วอะซื้อดอกไม้เนี่ยต้องซื้อที่มาตอนที่มันตูมใช่ไหม
ซึ่ง อ๋อ เพื่อที่เขาจะได้อยู่ใน vase เราได้เรื่อยๆหน่อย
เพื่อจะบาน
เพิ่งเคยเห็นดอกคัตเตอร์ที่แบบเป็นสีอย่างเงี้ย อันนี้คือสีธรรมชาติเหรอ Oh my god so cute
Indoor plant
อ๋อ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 
Outdoor plant จะอยู่ฝั่งด้าน
เอ้ยน้องต้องการ plant
แลบพริกต้องไปฝั่งนู้น อันนี้คือต้นที่พี่อยากได้มากแล้วพี่ยังอยากได้อยู่
ยางอินเดีย แม่พิช love มาก แล้วแม่พิชเอาแลกเกอร์ทานะ มันเป็นแลกเกอร์สำหรับต้นไม้อะเพื่อให้แบบใบเขาเงา ปรากฏว่าแม่ฉันทาเยอะไปค่ะ ใบไม่มีอากาศหายใจนะคะ ล่าสุดน้องใกล้ตายแล้วที่ไทยเฮ้ยต้นนี้แบบเฮ้ยสวยมาก แต่มันโตแบบมันใหญ่ได้อีกอะมันน่ากลัวมากแน่ๆๆพอมันโตมันจะแบบใหญ่ไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยอะอันนี้สวยจังเลยอะเท่าไหร่อะมอนสเตอร่าที่แบบว่าใบแบบแฉกเยอะขนาดเนี้ยแพงมาก
คุณพิชชี่คะคุณเรียนอะไรดีกว่าทำไมคุณรู้จักชื่อ
ศาสตร์ดอกไม้คุณรู้จักยัง
ไม่รู้จักแค่ชื่อบางตัวเฉยๆคุณพี่ที่ไทยมันฮิตมากเว้ย
ต้นไม้ เหมือนแบบ
เพราะว่ายาย่าจับ พอยาย่าเริ่มเข้าสู่วงการต้นไม้ปุ๊บต้นไม้ทุกต้นแพง
ซื้ออันนี้ไหมคะต้นเงินต้นทองแนะนำค่ะ
ไม่เอากลัวทำเขาตายอะ
มันไม่ตายถ้ ถ้าสมมติว่าเลี้ยงต้องไม่รดน้ำเยอะเอาไปตั้งที่มันมีแดดแล้วเวลาถ้าสมมติว่ามันงอกขึ้นมาเรื่อยๆนะก็คือเงินทองกำลังไหลเข้าบ้าน
แล้วถ้ามันไม่งอกล่ะ <laughs> เนี่ยมอนสเตอร่านี่ก็แบบสวยมากอ่ะร้านนี้คือเราควรจะจิ้มเลยแล้วเลยปะ
มาวางไว้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเขาก็จะคิดเงินแล้วเราก็จะไปขน trolley มาแล้วก็มาใส่เขากับพวกนี้สามารถซื้อได้เป็นเหมือนแบบกระป๋องเดียวอะแต่ว่าบางที่บางร้านต้องเหมาทั้ง
อ๋อปังมาก
อันนี้ ต้นนั้นน่ะสวยที่อยากจะเอาไปบ้านสักอันหรือว่า
โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะมันเป็นแบบ succulent
ลองเนี่ย ถ้ากลัวต้นไม้ตายรับรองถ้าคุณเลี้ยงกระบองเพชรตายเนี่ยคือคุณเลี้ยงอะไรไม่ได้แล้ว
พี่พิษฝังใจมากตอนเด็กๆพิษเลี้ยงตายไปหลายต้นมากกระบองเพชรแต่ก็เลยแบบโตมาไม่เคยกล้าเลี้ยงต้นไม้ succulent มันแปลว่าแบบเหมือนนุ่มอะชุ่มฉ่ำอะไรเงี้ยอันนี้มันก็เหมือนแบบเหมือนมีน้ำอยู่ข้างในพวกแบบหน้าตาอย่างเงี้ย succulent plant อะน่ารักจังเลยอะ I love โอ้ยดูดิน้องๆอยากได้หลายต้นมากเลยโอ้ยอันนี้มันไทรใบสักแบบต้นจิ๋วใช่ป่ะใช่ไทรใบสักป่ะอันเนี้ยเฮ้ยนี่เป็นต้นจิ๋วน่ารัก สวยๆทั้งนั้นเลยอะทำไงดีวะ อันนี้เราจะแบบปักร้านนี้แล้วใช่ปะจะได้เริ่มหยิบ
เปล่าค่ะเป็นสายหล่อก็เลยต่อร้านนี้ละค่ะ
จริงเตง <laughs> Which one are not good for balcony? It's not awfully sunny, but
I mean, a lot of these plants aren't great for outdoors, especially when it comes to winter.
right.
You might have a bit of trouble because knowing England, it's going to be warm, warm, and then suddenly really cold.
<laughs> Right.
You change the temperature.
I'll change the question. Any of these would endure it? <laughs> เฮ้ยทุกคนน้องต้นไม้ทุกๆต้นที่ดูแบบสวยงามตรงนี้โดยมากแล้วนั้นเป็น indoor plants เขาบอกว่าแบบมันไปอยู่แบบ outdoor แล้วจะแบบชีวิตจะยากๆนิดนึง เพราะว่าอากาศเปลี่ยนใดๆเปลี่ยน ไม่นะ แต่ฉันก็จะเอา indoor plant ฉันก็เอา ต้นที่เป็นแผ่นๆนะถ้าพี่สั่งออนไลน์ใช่ป่ะมันจะต้นเนี้ยน่าจะประมาณแบบ160
ให้ทายว่าเท่านั้นเท่าไหร่ถึงเมื่อกี้
200
Two times second time ให้ทายอีกรอบนึง
ฮะ เยอะกว่านี้หรือน้อยกว่านี้
เยอะมันเยอะ มันเยอะไปอ่ะเยอะไปเยอะเลยอ่ะ
120
50.
อ๋อเนี่ยแล้วเขาก็จะเอา trolley มาให้เราแบบนี้มีน้องคนนี้มีแบบว่าสับปะรดจิ๋วอยู่ข้างบนน้องคนนี้ก็น่ารัก
เราก็จะต้องขอยืมรถเข็นเขาแล้วเดี๋ยวเราจะเอามาคืน
แล้วเขาก็รู้กันว่ามันโอเคอย่างเงี้ยหรอ Do you have any like pet safe recommendation?
Any what?
Pet safe?
Yeah, okay, well, I'll tell you what you can't have.
Okay. Oh, that's helpful.
That'll make it a little bit easier.
<laughs>
Guzmania, no.
Right.
Aglaonema, no. Isn't lethal, but it could make their stomach very upset and just make them quite unwell.
They'll just puke.
Yeah.
Oh.
Robusta, no.
Really? <laughs> No.
Really?
I'm left with cactus. <laughs> เขาบอกว่าแบบไม่ควรจะปลูกอันเนี้ยแล้วแบบพีทอยากได้มากทำไงจีนะ That's okay.
Alocasia is fine, yeah.
Okay. เขาน่ารักเนาะเตง
น่ารักนี่หมายถึงว่าเขาให้ความรู้ที่ดีหรือว่าน่ารักค่ะ
ใช่เขาให้ความรู้ได้ดีมากเลยค่ะ
How do I pull the sleeve?
เขาจะออกมาช่วยเราไหมนะ แต่เขาหลอกเรารอได้ Once you done.
Yeah, you just don't want to.
พี่อยากได้อันอย่างเงี้ย
สวยมากเพราะเวลาทำที่บ้านเนี่ยต้นหนึ่งแล้วมันก็ค่อยเหมือนแบบโตมาเป็นแบบคันน้ำ
เป็นคณะ
คันน้ำ
ทำไมคุ้มจังเลยซื้อหนึ่งได้สองซื้อต้นนี้แล้วโตมาเป็นคะน้า คิดว่าดิฉันจะเอาอันนี้แหละอันนี้
เฮ้ยอันนั้นสวยอยู่นะพี่พิชชี่สวยอยู่
เฮ้ยเห็นไหมพอเริ่มลุกนั่งลุกนั่งเยอะๆมันไม่หนาวเลย
ออกกำลังกาย
อุ้ยแต่ว่าต้นนั้นก็น่ารักนะ
หลายใจนะคะคุณพี่พิชชี่
แล้วสรุปก็คือสุดท้ายแล้วที่เขาบอกว่าโอ้อยู่ outdoor ไม่ได้นะก็คือลืมไปหมดสิ้นแล้วเพราะว่าอยากได้ทุกอันเลยเดี๋ยวขอไปดูที่แบบว่ามี outdoor ก่อนถ้าเกิดว่าหาไม่ได้จริงจะกลับมาใหม่น้องต้องสู้หน้าหนาวเราก็เปลี่ยน season
มันไม่ใช่แค่ indoor กับ outdoor plant นะ ช่วยคิดด้วยว่ารถที่มาคือ Mini Cooper Countryman
เราต้องมีศรัทธาแฮะ จากตะกร้า grocery store สู่การเข็น trolley ต้นไม้นะคะ ไปค่ะ
เอาให้เต็ม trolley หน่อยนะคะ
ไปที่ไหนต่อคะร้าน outdoor ถ้า outdoor plant มันจะหน้าตาแบบเทือกๆนี้ไง อ๋ออันนี้แบบว่าเมเปิล
ใช่เลย
จัดๆเอากลับยังไงนะต้น
เออเทียบ
<laughs> คือแบบที่เราอยากได้อีต้นแบบต้นแบบเป็นกล้วยๆอย่างนี้มากเลยอะเวลาดูในทีวีมันเก๋อะทำไมแบบต้นไม้ outdoor มันชอบเป็นแบบเป็นพุ่มข้างบนแล้วก็เป็นต้นแบบเนี้ยมันพี่ไม่ชอบ shape เขาอะ อันนี้เหมือนมะละกอเลยอะ <laughs> ถ้าต้นนั้นเรากลับบ้านได้ไหม
ได้
สวยดีอะมันคืออะไรอะ
อันนี้น่าจะ outdoor นะก็
ใช่หน้าตาดู outdoor มาก มันคือต้นคาเมเลียแบบว่าคาเมเลียชาแนลอะนะ
ใช่ exactly ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือซื้อเยอะนะคะ แล้วถ้าดอกมันขึ้นเยอะๆ ก็จะได้ชาแนลเรื่อย
เอาให้เขาไม่ตายก่อนนะคะทุกคนใน step แรกนะคะ อยากได้อันนี้เหมือนกันพี่เรากลับได้ใช่ป่าวะเท่าที่ซื้ออยู่ตอนเนี้ย
ๆได้ ได้ ถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวเรียกแท็กซี่ขับ
เรียก backpack คันกลับ
เดี๋ยวเรามาดูกัน อันเนี้ย work
พี่เราอยาก mix แบบเฉดแล้วก็ shape ของเขาอะ so อันนี้มันแบบมันเขียวๆแล้วอะ
อือฮึ อือฮึ
so อันนี้มันแบบเป็นเขียวแบบ pale ๆหน่อย
เนี่ยแค่ตรงนี้ก็ดูเป็นป่าแล้วนะ
เออจริงโอ้ถ้าทั้งหมดนี้ก็คือ the whole thing ไปอยู่บน balcony ฉันก็คือสวยเลยกลับบ้านยังไงยังไม่รู้เลยนะตอนเนี้ย
คือตอนนี้นะ พี่พัดว่าคือต้องมีคนหนึ่งที่ขึ้นรถ Black Cab ไปกับต้นไม้
<laughs> เออต้นยูคาสวยมา แต่เอาไปไม่ได้เพราะว่าน้องแบบเป็นพิษต่อน้องแมวนะคะตอนนี้แบบดูผลประกอบการโดยรวมพี่รู้สึกว่าไซส์เรามันยังแบบเป็นกระจุกกระจุกใกล้ๆกันอยู่ยังไงก็ไม่รู้อ่ะหรือโอเคแล้ววะได้แล้วแหละได้ประมาณนึงแล้วเดี๋ยวขอสีขาวอีกสักนิดหนึ่งแล้วน่าจะอมเทรนด์มะนาว
เขาซื้อไปหมดแล้วจองไปหมดแล้ว
แม่ค้ายำที่ไหนมาเหมาไปค่ะ
คือจะบอกว่าการซื้อมะนาวเป็นอะไรที่ดีมากนะเพราะว่ามะนาวที่อังกฤษแพงมาก
แล้วมันออกง่ายขนาดนั้นเลยเหรอพี่
เป็นคำถามที่ดี
<laughs> ร้านนี้ต้น outdoor แบบน่ารักมาก
อันนี้คือพยายามคิดอยู่นะคะว่าไฮเดรนเยียกระป๋องไหนจะบานที่สุดม่วงก็คือต้นนี้ถ้าสีแดงแล้วต้นนี้นี่ก็สีชมพู
อันนี้สีขาวแต่ก็คืออยู่ที่แต้มบุญแล้วว่าเขาจะมาไหม
ใช่แล้วอีกอย่างหนึงเขาบอกว่ามันขึ้นอยู่กับปุ๋ย ว่าถ้าอยาก
รู้สึกท้าทายพี่ว่าอันนี้จะออกปะ
น่าจะออกนะจะดูว่าเขามือเย็นหรือมือร้อนจริงๆควรเอาไป2อันนะคืออันหนึ่งตายจะได้ไม่เสียดาย
เฮ้ยร้านนี้ดีมากขายกระถางและต่างๆที่ไทยอ่ะฉันงงมากฉันไปช่วยแม่จัดบ้านแล้วแบบแจกันที่ไทยหายากมากแล้วดูที่นี่คือมันแบบ
มีทุกสิ่งอย่าง
มอนสเตอร่าปลอมดูแลง่ายนะคะต้นนี้
ใช้ได้อยู่นะเนี่ย
เฮ้ยอันนี้ไม่น่าเกลียดนะหน้าตาดีอยู่
เอ้ยน่ารักดีอยู่เหมือนของจริงอยู่
นี่
เขาน่ารักเลยอ่ะ
แบบตั้งเก๋ๆ low maintenance ช่วงนี้ตอบโจทย์มากถ้าเกิดว่า indoor plant ไหนที่เราอ่ะอยากเอาไปไว้ข้างนอกแต่น้องอาจจะตายได้ก็คือไปแบบนี้ปลอมๆไป
มันคือล่ม
ก็ดีนะ <laughs> พี่ว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้แต่บางทีความรู้ก็สำคัญ <laughs> เฮ้ยมันน่ารักมากเลย แม่ฉันต้องกรี๊ดกับสิ่งนี้วันหลังพาแม่มาเดินดีกว่าวะรอบหน้าแม่มาต้องพาแม่มาเดินแล้วว่ะ so very คุณแม่มากๆเอ้ยอันนี้สวยเฮ้ยเดี๋ยวพี่ต้องออกไปดูว่าพี่มีพืชอะไรบ้าง <laughs> ลืม
ปกติกระถางต้นไม้ตอนสมัยเราเรียนตอนเด็กๆใช่ปะเขาบอกกระถางต้นไม้ต้องเจาะรูเพื่อให้น้ำระบายก่อนจะวางต้นไม้เจาะรูแล้วต้องเอาหินวางสักก้อนสองก้อนเพื่อ
อ๋อ สลน <laughs> ฉันทันสลน
สลนฮะ
รู้จักหรือเปล่าสลน
ไม่รู้จัก ยังบอกรุ่นหมด
และนี่คือนาทีวัดใจนะคะว่าทั้งหมดตรงนี้จะ
ด้วยรถคันนี้ขนาดเป็น Countryman แล้วต้อง collapse boot ก่อน
ได้ไหม
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
โอเคไม่บอบช้ำแต่ค่ะคุณพีชชี่บอบช้ำค่ะหายใจแรงมากถ้ามันเข้าหมดนะพี่พัชจะบอกว่ามันคือคอนเซปต์ mini is not mini
เข้าได้นะคะ
mini is not mini
โอ้โห รถป่า
เราเป็นแบบว่าป่าเคลื่อนที่ ต่อให้ฉันต้องนั่งครึ่งก้อนฉันก็ทำได้
น้อง โอ้โหสุดยอดอ่ะบริษัทเราก็คงภูมิใจพี่พัด
นี่จะ compose ให้มัน
มีการ compose ด้วยอ่ะคืออะไร
น้องพริกได้กลับบ้านแล้ว
นะคือจะบอกว่าซื้อเยอะมากซื้อประมาณ2 trolley
คุ้มมากนะคะคุณมินิค่ะ
DM เข้าได้นะคะ
<laughs> สุดติ่งมากพี่พัด
เฮ้ยนี่คือแบบรถขนผักของจริงอะเคยเจอแม้กับข้าวนะครับกับข้าว เฮ้ยมีนี้ก็ไม่มีนี้นะจ๊ะ รถขายผักเวอร์ตอนนี้เอ้ย
ไม่น่าเชื่อว่าเข้าได้
แต่งบ้านต้องมีศรัทธารวมไปถึงการแบบการที่จะแบบขนต้นไม้ทั้งหมดกลับบ้านด้วยนะคะเฮ้ยมันเลิศมากว่าวันนี้เป็นวันที่ productive มากของพวกเรานะคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 10 นาฬิกานะคะ ก็จะเห็นว่าเราคือปิดตลาดเขาแล้ว
ใช่ นี่คือ 10 โมงปุ๊บทุกอย่างก็คือจบแล้วเว้ย เย้ ตอนซื้อสนุกเนาะ ตอนต้องขนออกมาเนี่ยก็คือ hey
ทำไมเยอะขนาดนี้
That's it for today นะคะทุกคนก็เฮ้ยมันก็ดูเป็น shape เป็นฟอร์มที่เข้าท่าอยู่ เดี๋ยวเราไปติดตามกันว่าพอมันไปอยู่ที่บ้านพีแล้วนั้นมันจะออกมาเป็นอย่างไรจะเข้าหรือไม่สามีจะตกใจไหมแล้วจะขนขึ้นคอนโดยังไงค่อยมาลุ้นกัน